สวัสดีค่ะเด็กๆ งานสัปดาห์ที่แล้วไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งมีด้วยกันอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องเส้น สิบสาม เส้นแล้วก็กลุ่มอักษรที่คล้ายกันนะคะอ่ะเด็กๆ สามารถหยิบแบบฝึกหัดของเด็กๆขึ้นมาได้เลยนะคะลูก และเดี๋ยวมาดูครูมนสาธิตวิธีการเขียนให้ให้ดูนะคะอ่ะเรามาทำความรู้จักเส้น สิบสาม เส้นก่อน นี่คือทั้งหมดเส้น สิบสาม เส้นนะคะ เราจะเปิดไวๆนะอ่ะก็จะมีลากลง ลากขึ้น แนวนอน เส้นโค้งบน โค้งล่าง แล้วก็เส้นวงกลมต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเขียนของครูมนนะคะ ครูมนจะสาธิตวิธีการเขียนให้ดูอ่ะเห็นไหมคะ ลูกศรสีแดงเขาบอกว่าให้ลากลง ครูมนก็ลากลง สังเกตอะไรไหมเอ่ย ครูมนไม่ได้ทำหัวลูกศรนะคะ ย้ำนะคะว่าเด็กๆไม่ต้องทำหัวลูกศรเลย ถ้าลูกศรให้ขีดขึ้น เด็กๆก็ขีดขึ้น แค่นั้นเอง ง่ายใช่ไหมคะ เส้น สิบสาม เส้นง่ายมากเลย แต่คุณครูเนี่ยจะเอามาตรวจดูว่าคนไหนเนี่ยเขียนตรง คนไหนเนี่ยเขียนไม่ตรงบ้าง เดี๋ยวจะมาดูกัน เห็นไหม ถ้าเส้นเอียงก็เขียนเอียง ตามลูกศรเลยเส้นเฉียงขึ้น ครูมนก็เขียนเฉียงขึ้น ไม่มีหัวลูกศรนะคะอ่ะมาดูเส้นนี้บ้าง โค้งขึ้น โค้งขึ้นไปทางซ้ายอ่ะเห็นไหมครูมนก็ลากตาม แค่นี้เอง ง่ายมากเลยสำหรับเด็กๆ โค้งลงล่าง ปึ๊บ เสร็จ เห็นไหมคะ ไม่ต้องทำหัวลูกศรอะไรเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ครูนัทจะมาสอนเด็กๆเนี่ยท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก ง่ายมาก เด็กๆท่องกันมาตั้งแต่อนุบาลอะไรแล้ว เดี๋ยวมองไม่เห็นครูต้องตัวเล็กๆอ่ะตัวแรก กอไก่ท่องตามเหมือนเดิมเลยนะคะกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ ลอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก ง่ายไหมคะ มาอนุบาลสาม เตรียมขึ้นอนุบาลสามต้องยากกว่านี้ ครูนัทจะให้เด็กๆท่องให้ไวๆ อ่ะทำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวท่องพร้อมครูนัทเลย เตรียมนะคะ ท่องพร้อมกันเลยนะ ไวกว่าเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละคัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ ลอเรือ ลอลิง หงวอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก เด็กคนไหนท่องเก่งคุณนัทไหมคะ เมื่อกี้คุณนัทเกือบผิดอยู่นิดนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวใครท่องแล้ว เรามาดูเรื่องต่อไปกันเลยนะคะ กลุ่มอักษรที่คล้ายกัน เมื่อกี้นี้เด็กๆท่องไปเนี่ย จะมีพยัญชนะที่เขียนคล้ายๆกันอยู่ เรามาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ ตัวแรก อ่ะ ทายสิตัวอะไร คุณนัทเปิดรูปภาพมาให้ดูเฉยๆก่อนนะ อ่า ทายถูกไหมเอ่ย ภาพสามตัวนี้ ตัวแรกเฉลยนะคะ กอไก่ ใครทายถูกเก่งมากนะ ถอถุง แล้วก็พอสำเภานะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ กอไก่ตัวสีฟ้านี่จะไม่มีหัวเลย ถ้าเป็นถอถุงตัวสีแดงหัวเนี่ยจะหันเข้าหาตัวเอง เห็นไหมคะ หันเข้า ถ้าเป็นพอสำเภาหัวจะเป็นยังไงคะลูก หันออกนะคะ ถอถุงหัวเข้า พอสำเภาหัวออกนะคะ กอไก่ไม่มีหัวเลย เห็นไหมคะ จำไว้นะ เดี๋ยวคุณนัทจะมาทายเด็กๆ จำภาพไว้เลย กอไก่แบบนี้ ถอถุงหัวหัวเข้านะ พอสำเภาหัวออกนะ จำไว้นะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อ่า ทายได้ไหม คุณนัทแกล้งเด็กๆนะ สลับตำแหน่งกันนะ ตัวแรกเห็นไหมคะ หัวออกตัวอะไร ใครทายถูก หนึ่ง สอง สาม เฉลยนะคะ พอสำเภา ตัวต่อไปนะคะ ไม่มีหัวเลยคือตัวอะไร เมื่อกี้นี้เพิ่งสอนไปเอง กอไก่ ตัวสุดท้าย ตัว ถอถุง ง่ายไหมคะ อ่ะ เรามาดูตัวต่อไปนะคะ ว่าตัวไหนบ้างที่คล้ายกันนะคะ อักษรตัวไหนบ้าง สองภาพนี้ง่ายเลย ภาพแรกคืออะไรคะ ขอไข่ ภาพนี้ล่ะ ภาพที่สองล่ะคือ ชอช้าง เด็กๆสังเกตนะคะ ขอไข่จะไม่มีหาง ส่วนชอช้างต้องมีอะไร ต้องมีหางยาวๆมาแบบนี้นะคะ ขอไข่ไม่มีหาง ชอช้างมีหางนะคะ จำภาพไว้นะ จำไว้เลยนะ ปึ๊บ อ่ะ ตัวแรกคือตัวอะไรเนี่ย สีฟ้า เฮ้ย มันมียาวๆขึ้นมานะ เนี่ย เฉียงออกไปแบบนี้คือตัวอะไร และตัวนี้ล่ะ หางขึ้นมาตรงๆคือตัวอะไร ตัวแรกนะคะ จะมาเฉลยแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ชอช้าง ใครทายถูกนี่เก่งมากๆเลยนะคะ อ่ะ ตัวสุดท้ายก็คือตัว ขอไข่ ง่ายไหมเอ่ย ถ้าง่ายเราไปอักษรต่อไปเลย กลุ่มต่อไปก็คือ ปึ๊บ ปึ๊บ ภาพแรกง่ายมาก คือตัวอะไรคะ ขอขวด ภาพที่สองคือตัว ซอโซ่ เด็กๆสังเกตนะคะ หัวเขาเหมือนกันเลย มีหยักๆหัวแตกเหมือนกันเลย แต่ซอโซ่เขาเป็นเส้นยาวๆ เขาก็ต้องมีหางเหมือนกันนะคะ จำไว้นะ คนอาจจะทายแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ตัวแรกคือตัวอะไรคะ จำได้ไหม หนึ่ง สอง สาม ซอโซ่ ใครทายถูกนี่เก่งมากเลยนะ อ่า ตัวที่สองคือตัว ขออะไร ขอขวด ง่ายไหมเอ่ย อันนี้มีแค่สองตัวง่าย ดูกลุ่มต่อไปดีกว่า โห มีตัวอะไรบ้างเนี่ย ภาพแรก คือตัวอะไรเอ่ย พยัญชนะของเรา พยัญชนะไทยตัวแรกคือตัวอะไร คอควาย ตัวที่สองก็คือ คอคน และสอศาลา คล้ายกันไหมเด็กๆ เห็นไหม เขามีวงกลมหัวออกเหมือนกันเลยทั้งสามตัว เห็นไหม เหมือนกันเลย แต่คอควายนี่เขาจะโค้งลงมาแบบนี้ ส่วนคอคนเขาจะหัวแตก สอศาลาเป็นไง จะมีขีดนี่ มีเสาขึ้นไปแบบนี้เลย จะมีเสาขึ้นไปแบบนี้นะคะ จำไว้นะ คอควายนี่เห็นไหม โค้งๆ คอคนนี่มีหยักๆ สอศาลานี่จะมีหางยาวๆออกมาด้วย เตรียมนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ จำได้ไหมเอ่ย จำได้ไหม ตัวแรกคือตัวอะไร หนึ่ง สอง สาม สอศาลา ตัวที่สองคือตัว คอคน และตัวสุดท้ายคือตัว คอควาย ครูนัทแกล้งเปลี่ยนสีนะ ครูนัทแกล้งเด็กๆเปลี่ยนสีนะ อย่าไปจำสีนะ อ่ะ กลุ่มต่อไปนะคะ โห ง่ายมากเลย ตัวแรกคือตัวอะไร ภาพชัดเจนมาก งองู ตัวที่สองก็คือตัว จอจาน และภาพสุดท้ายก็คือตัว ฉอชิง คล้ายกันไหมอ่ะ บางคนบอกไม่คล้ายเลยคุณครูนัท เห็นไหมเขามีหัวและลากลงมาแบบนี้ ตรงนี้เขาจะเหมือนกันเลย เห็นไหมคะ กลมๆและลากลงมาตรงนี้ กลมๆและลากลงมา แต่งองูหางเขาจะเป็นไง เหมือนงูเลย เหมือนงูเลย มีหางออกมาแบบนี้เลย ส่วนจอจานเขาจะโค้งๆ คล้ายกับฉอชิงเลย มีโค้งๆ แต่ถ้าฉอชิงเขาจะมีกลมๆอยู่ที่ตรงนี้ด้วย อยู่ที่ข้างหลัง เห็นไหมคะ ฉอชิงเขามีกลมๆสองอัน เขาก็มีหัวกลมๆสองอันเหมือนกัน เห็นไหมคะ เตรียมนะ จำไว้นะ งองูแบบนี้ จอจาน แล้วก็ฉอชิงนะคะ อ่า โอ้โห คุณนัทปิดแทบไม่เห็นอะไรแล้วมั้งเนี่ย ทายได้ไหมเนี่ย ตัวแรกคือตัวอะไร ถ้าทายถูกเก่งมากเลย หนึ่ง สอง สาม ฉอชิงนะคะ ตัวที่สองคือตัวอะไร งองู และตัวสุดท้ายก็คือตัวจอจานนะคะ โอเค ต่อไป กลุ่มต่อไป วิน่ารักไหมเอ่ย น่ารักไหม ภาพแรก พยัญชนะไทยคือตัวอะไร ทายถูกไหมเนี่ย ดอเด็ก เด็กผู้หญิงนะคะ คนนี้เด็กผู้หญิง อ่ะ ตอเต่า แล้วก็ ทอผู้เฒ่า คล้ายไหมอ่ะ คล้ายไหมเนี่ย ดอเด็กเขามีหัวกลมๆลงมาเหมือนกันเลย ตอเต่าก็มี ทอผู้เฒ่าก็มี แต่ดอเด็กเขาจะโค้งลงมาเฉยๆ ส่วนตอเต่าเขาจะมีหยักๆนะ จำไว้นะ ทอผู้เฒ่าก็มีหยักๆ แต่เขาจะมีกลมๆข้างล่างด้วย เห็นไหมคะ คล้ายกันไหมอ่ะ ดอเด็ก ตอเต่า แล้วก็ทอผู้เฒ่า จำไว้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม ภาพแรกคือตัวอะไร อ่ะ ภาพแรกคือตัวอะไร ภาพที่สองตัวอะไร และภาพที่สามคือตัวอะไร เตรียมนะคะ เฉลยแล้วนะ หนึ่ง คิดไว้ในใจ นักเรียนท่องไว้ในใจเลยว่า เอ๊ะ มันดอเด็กหรือเปล่า หรือตอเต่า หรือทอผู้เฒ่านะ ตัวแรกเนี่ย ระวังโดนคุณนัทหลอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอเต่า ดอเด็ก แล้วก็ทอผู้เฒ่านะคะ อ่ะ กลุ่มต่อไป อุ้ยน่ารักไหมคะ อ่ะ คุณนัทเน้นก่อน ภาพแรก คือตัวอะไร ยอหญิง แล้วภาพนี้ล่ะ เป็นภาพต้นไม้ ชอเชอ เห็นไหมคะ เชอนี่เป็นภาษาเขมรนะลูก ชอเชอเนี่ยแปลว่าต้นไม้นะคะ อ่ะ นอเนน สามตัวนี้คล้ายกันมากเลย เห็นไหมคะ ยอหญิงจะเป็นยังไง เขาจะเหมือนใส่ผ้าถุงตรงนี้เลยลูกตัวสีฟ้าๆเนี่ย ยอหญิงเนี่ยเหมือนใส่ผ้าถุงตรงนี้เลยนะคะ ชอเชอเขาจะมีกลมๆหันเข้าหากัน เห็นไหมคะ แต่ส่วนนอเนนกลมๆเขาจะอยู่ข้างนอก คล้ายกันหมดเลยอะ ยากนะข้อนี้จับตาดูให้ดีนะ ยอหญิงจะใส่ผ้าถุงแบบนี้และมีข้างล่าง ชอเชอนี่จะมีกลมๆติดกัน ส่วนนอเนนจะมีกลมๆสองอันแต่ อยู่ข้างหลังอีกอันนึง เตรียมนะคะ จำนะ ยอหญิงแบบนี้ ชอเชอและนอเนน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เป็นไง ทายถูกไหมเนี่ย ใครทายได้บ้าง จะเฉลยแล้วนะ ภาพแรกคืออะไร หนึ่ง สอง สาม นอเนน ใครทายถูกบ้าง ภาพต่อไปคือ ใส่ผ้าถุง ยอหญิงและหัวเข้าหากันคือ ชอเชอนั่นเอง อ่า เป็นไงคะ สนุกไหมเอ่ย ไหนใครจำได้แล้วบ้าง กลุ่มอักษรที่คล้ายกันมีตัวอะไรบ้าง งานสัปดาห์นี้นะคะก็ไม่ยากนะคะ แบบฝึกหัดก็เขียนตามรอยเส้นปะได้เลยนะคะ สัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ และคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดใหม่ไปให้ แล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย